สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับ วันนี้สิพามา เบิ่งวิธีการชวนชม ทำชวนชมขาตะขาบนะครับ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งครับ อันนี้ ชวนชมที่เราเตรียมไว้ครับต้นประมาณนี้อุปกรณ์ครับว่ามีอย่างนี้อุปกรณ์หลักก็จะมี มีดคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ ใช้ตัดนะครับกาวฮ้อนครับ แล้วก็ ฝา ใส่ฐานแล้วแต่ต้นนะครับถ้าต้นใหญ่ก็ ใส่ฝาใหญ่เช่น ฝานี่เป็นต้นนะครับถ้าต้นใหญ่ใส่ฝาใหญ่ เอาขนาดต้นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ต้นชมๆครับ ต้นชมๆครับเราก็เลือกดึงมาครับ ตัดปลายมันออก ตัดปลายมันออกครับต้นชมๆครับก็จะได้แบบนี้ครับหลังจากเห็นแล้ว เอาไปทิ้งไว้ประมาณ 1-2 อาทิตย์ ก็เอาไปลงปลูกลงดินครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ อันดับแรก เขาเลือก ถอนชนชมมาครับตัด ออกเลยครับ ตัดออก นะครับ แล้วก็เลือก ตัด นะครับ ให้มันเลยหักหน่อยหนึ่ง ครับ กะ ขนาดเท่ากับฝาขวดเท่า ครับทีเดียวครับ ขาดครับ พยายามอย่าให้ขาดหรือให้ฉีกครับ เมื่อเสร็จแล้ว ต่อไปก็ทิชชู่ครับ มา เช็ดครับ เช็ดตรงแผล คุณชมนะครับเช็ด แล้วก็เลือกฝามา ฝาน้ำอัดลมครับ แล้วก็ติดกาวเลยครับ กาวห่อน หยอดลงไปครับ แล้วก็เช็ดแล้วก็กดลงไปครับ กดทิ้งไว้ นี่ครับ ง่ายๆครับเสร็จแล้วครับ วิธีการ ชวนชม รากขาตะขาบนะครับ เขาก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับรากมันจะเริ่มออก หลังจากนั้นเขาก็เอาดินมาใส่กลางนะครับ ใส่กระถางวางลงไป รากนี่ก็จะออกเป็นรากตะขาบ วิธีการ ง่ายๆครับ จากนั้น ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง ทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ มื้อนี้ ผมบอยวิถีบ้านเฮาครับพาพี่น้องมาเฮ็ด ชวนชมรากตะขาบง่ายๆครับ หลังจากที่เคย เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง การทำชวนชมแฟนซีครับ ทำเบิ่งครับ ในก็ฝาก ติดตามครับ วิถีบ้านเฮาครับ ครับ หลังจากที่เรา นี่ครับ เสร็จแล้วครับเราก็ใส่ตะกร้าไว้ วางไว้ในร่มครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาไปวางไว้ในร่ม อันนี้เป็นรากตะขาบ ที่เราตัดนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ นี่ครับ เราตัดแล้วนะครับ ประมาณนี้ สังเกตดู ตะขาบ อีกต้นหนึ่งครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ครับ